ก็สวัสดีนะครับผมวันนี้มาพบกับช่องผมนะครับผมอยากรู้อยากเห็นวิทยานะครับ วันนี้ผมจะรวบรวมนะครับผมแร่เกาะล้านครับแล้วก็แร่เขาอึมครึมนะครับ มาให้ทุกคนได้ดูกันนะครับ ภาพที่ผมเอามาลงนี้นะครับผมก็เอามาจากหลายที่หลายแหล่งนะฮะ ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นนะฮะผมว่า ความสวยงามของตัวแร่นี้เป็นยังไงนะครับ แต่ก่อนอื่นเราต้องทำความเข้าใจกับตัวแร่ก่อนนะครับ แร่เกาะล้านหรือแร่งอกครับผม แร่พวกนี้จริงๆแล้วเป็นแร่ตระกูลของแร่แมงกานีสนะครับ แร่แมงกานีสนี้ แบ่งออกเป็น2ประเภทก็คือชนิดโลหะนะครับ แล้วก็ชนิดเคมี ซึ่งรวมถึงชนิดแบตเตอรี่นะฮะ ประโยชน์ของแร่แมงกานีสก็เป็นสินแร่แมงกานีสที่นำถลุง โลหะแมงกานีสไปใช้อุตสาหกรรมต่างๆ เช่น อุตสาหกรรมเหล็กกล้า โลหะผสม โลหะเชื่อม ใช้ในอุตสาหกรรมเคมี ทำถ่านไฟฉาย ทำสี เป็นตัวฟอกในอุตสาหกรรมแก้ว ใช้ทำน้ำยาเคมีภัณฑ์ และยังใช้ในการทำปุ๋ยนะครับ แล้วก็เวชภัณฑ์ต่างๆด้วยนะฮะผม ก็ ผมก็ได้รวบรวมนะครับ รูป หลายรูปนะครับผม เพราะว่าจริงๆผมเข้าไปดูหลายเพจเหมือนกัน ก็เพจรูปภาพบางทีก็มัวๆนะฮะ ผมก็เลยพยายามหารูปภาพที่ชัดนะครับ มาให้ทุกคนดูนะฮะ จริงๆแร่เกาะล้านนะครับผม เขาจะมีความพิเศษมากเลยคือสามารถงอกหรือขยายตัวเองได้นะฮะ ใครที่ไม่เชื่อว่าแร่ชนิดนี้ไม่สามารถที่จะ งอกหรือเพิ่มขนาดตัวเองได้ อันนี้คือ ผมกล้าการันตีได้เลยนะครับว่าแร่ชนิดนี้สามารถงอกหรือขยายขนาดตัวเองได้จริงๆนะฮะ อย่างแร่ที่ผมเอามาให้ดูนี้นะฮะเป็นมีทั้งแร่เกาะล้าน แร่เขาอึมครึมนะฮะ พวกนี้มันตระกูลแร่งอก จริงๆถ้าเป็นตระกูลแร่งอกพวกนี้มันสามารถที่จะเจริญเติบโตเองได้นะแต่ว่าเราก็ต้องหมั่นแบบ บางทีก็ต้องแช่น้ำบ้างนะครับผม ให้น้ำซึมเข้าในตัวแร่บ้างนะฮะ แล้วก็ เอาออกมานะฮะ แร่พวกนี้จะมีความสวยมากเลยนะฮะ ถ้ามองแล้วก็ อย่างที่ทุกคนเห็นนะฮะ ตัวแร่พวกนี้มีหลายสกุลมากเลย จริงๆผมก็ชอบนะ ผมก็สะสมไว้เยอะเหมือนกันนะฮะ ส่วนแร่ เกาะล้านตัวเนี้ย ถ้าใคร ยังไม่เคยเห็นตัวแร่ที่เคยงอกทะลุกรอบออกมา เดี๋ยวผม เอาภาพมาให้ดูกันเลยนะฮะ อันนี้นะฮะ นี่นะฮะ การันตีได้เลยว่าสามารถที่จะขยายตัวเองได้จริงๆนะฮะ จริงๆแร่พวกนี้มีขายในเพจนะครับ ของ ในทั้ง Facebook ทั้งออนไลน์ Shopee จริงๆมีขายเยอะมากเลยฮะแต่ว่าแต่ละเจ้าเขาราคาจะไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนใครที่ชอบสะสมเกี่ยวกับแร่พวกนี้นะครับก็ลองไปหามาครอบครองกันได้นะครับ อย่างที่เห็นเลยฮะอันนี้ก็เป็นเหล็กไหลน้ำหนึ่งนะฮะ นี่ก็มีความสวยเหมือนกัน ตัวเนื้อเขาจะเป็นตัวเนื้อแร่ทั้งตัวเลยฮะ นี่ก็มีตะปุ่มตะป่ำ จริงๆแร่พวกนี้สวยฮะเหมาะสำหรับคนที่ชอบสะสมมากเลยนะฮะ เนี่ยฮะ ผมก็หลงไหล แร่พวกนี้ก็เพราะความสวยงามของตัวแร่นี้แหละ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดี สวัสดีครับ